เดมี่นะครับเจอกับน้ำเงินชนะเลิศมีนะโยธิน กรรมการชลธีอุสมานีครับ เตะซ้ายครับ เดินเข้าหานะครับ ชนะเลิศแพรวพราวมุมแดงครับ ซ้อมอยู่เพชรยินดีอะคาเดมี่ครับชนะเลิศก็ซ้อมอยู่กับคุณเฮงศักดิ์ชัยสิทธิ์ ขวางแทงเข่าขวาครับแพรวพราว ชนะเลิศเดินเข้าหาตลอดนะครับเตะขวาครับ ซ้ายมา ฮุกซ้ายคืนครับ เตะซ้ายครับหมัด 1-2 ครับถีบขวาไว้ แข้งขวาครับสาดแข้งซ้ายโต้ ขวาไม่โดน สับศอกซ้ายงัดหมัด 1-2 ครับแม่พยายามบวกหมัดเหมือนกันครับเอาสับศอกซ้ายครับแพรวๆครับ แลกกันมันดีเหลือเกินครับ เตะขวาสูงครับเอ้าเตะซ้ายเหลือขาเดียวครับ เจอถีบล้มเลยครับไม่เจ็บแต่เขินครับ เตะขวาหลุดครับชนะเลิศเจอซ้ายโต้จากแพรวๆเหมือนกัน สับศอกซ้ายครับแพรวๆครับหมัด 1-2 ของชนะเลิศแทงเข่าขวามาครับ โอ้โหเดินไม่หยุดครับ เดินไม่หยุดนะ เตะขวา ถีบขวาครับถีบซ้ายโต้มา ซ้ายหลุดครับเจอขวาหมัด 1-2 มาด้วยครับชนะเลิศมาเป็นชุดนะ โยนเข่าซ้ายครับแพรวๆครับ ต่อยลำตัวครับเอ้ามาเจอฮุกซ้ายหมัดขวาตรงครับ มีหยุดไปเหมือนกันครับชนะเลิศแลกกันแล้วครับ โอ้โหมันดีเหลือเกินครับนี่ครับหมัดขวาของชนะเลิศ ชื่อ ไม่ใช่ชื่อใหญ่นะครับไม่ใช่บิ๊กเนมครับแต่ว่าอาวุธที่ออกกันเนี่ย มวยเงิน หลายแสนยังต้องอายครับ ออกแบบไม่ประหยัดแล้วครับ กรรมการแยกออกมา กำปั้นขวาครับ หมดยกครับ นี่ครับโปรโมเตอร์นี่มาติวเองเลยครับก็มวยในสังกัดนะครับ หลายบทบาทครับณัฐเดช เป็นคนหนุ่มรุ่นใหม่ที่มีความสามารถเยอะครับ หมัดขวาครับพยายามจะ เสี่ยงศอกเหมือนกันครับแพรวๆตีเข่าซ้ายมาแทงเข่าขวาโต้ครับหมัดซ้ายเอาแลกกันอีกแล้วครับท่านแลกกันอีกแล้วครับ ขวามาขวาคืนขวาไปซ้ายมาขวาคืนซ้ายไปซ้าย ซ้ายหมัด 1-2 เสียบซ้ายเสียบขวาเสียบขวาไปหมัด 1-2 งัดศอกคนหนึ่งตีเข่า แทงซ้ายครับแพรวพราวตีซ้ายครับดันตีซ้ายครับเจอซ้ายของชนะเลิศแพรวพราวขวาไปชนะเลิศขวามาแพรวพราวขวา โอ้โห ยังไม่หยุดแต่เพียงเท่านั้นนะครับเอาแลกกันต่อครับสับศอกซ้ายครับ ชนะเลิศเวียงหมัดแพรวพราวโยนเข่าชนะเลิศโยนเข่าคืน แลกหมัด เสียบซ้าย เสียบขวาไป เสียบขวา แทงซ้ายซ้ายมาหมัด1 2 3ตีเข่าขวา แทงเข่าซ้ายครับศอกขวาไม่โดน หมัดขวาได้ครับชนะเลิศโยนเข่าขวามาแพรวพราวต่อยลำตัวครับ เนี่ยครับทั้งเข่าทั้งหมัดทั้งศอกทั้งเตะ เสียบเข่าขวาครับ แพรวพราวตีเข่าขวาครับเนี่ยครับลูกอดลูกทนใครจะดีกว่ากันครับ ตายเป็นตายครับหมัด 1-2 ของชนะเลิศแพรวพราวแทงเข่าซ้ายครับชนะเลิศแทงเข่าขวาครับฮุกซ้าย แพรวพราวซ้ายครับ ซ้ายครับแพรวพราวครับ เข่ากับหมัดเอาแทงขวาครับชนะเลิศ โอ้อยู่ที่จังหวะใครจังหวะมันครับถึงใจพระเดชพระคุณแฟนมวย แลกเลยครับ ซ้ายไปบวกหมัดแทงเข่าขวาหมัดซ้ายแทงเข่าซ้ายครับโยนเข่าขวา แลกดูครับคุณผู้ชมครับบรรยายไม่ทันเลยครับตีเข่าซ้ายครับแพรวพราว เตะขวาครับชนะเลิศต่อยหมัดแพรวพราวแทงเข่าชนะเลิศแทงเข่าขวาแพรวพราวตีเข่าขวาครับ ส่งถึงหน้าบ้านนะ แล้วก็เดินต่อครับเอาเจอหมัดขวาของชนะเลิศ หมัดซ้ายแพรวพราวตีเข่าขวาครับชนะเลิศเวียงหมัด ซ้ายไป หมัดขวาซ้าย เสียบเข่าขวาครับหมัดซ้าย เสียบเข่าขวามาหมัดซ้ายเอาเตะขวาไปปลายเท้าต่อยลำตัวหมัดขวาเบิร์น ลงเอวครับ โอ้หายใจหายคอไม่ทันครับ ถีบซ้ายครับ โยนเข่าซ้ายครับเอาโดนกระจับเราไปเอียงข้างให้เลยครับ โอ้โห ไม่รู้โดนไม่โดนแล้วครับแต่ทำท่าเจ็บกระจับครับเอาละครับว่ากันต่อครับยกสุดท้ายครับแม่ไปออกอาการซะชนะเลิศ โอ้จะว่าไปแล้วนี่ ทีเอที่ใครที่มันเลยนะครับอ้าวล้มไปอีก กลายเป็นเจอเกมยากเลยนะครับยกสุดท้ายครับ ช่วงปลายไม่กี่วินาทีนะครับ5วินาทีเท่านั้นเองครับในช่วงปลายยก4พลิ้วแล้วนะครับแพรวๆยกนี้ไม่แลกด้วยแล้วครับ ตีเข่าซ้ายครับชนะเลิศเสียงเชียร์ก็เบาไปซะแล้ว สลับแทงซ้ายครับ ตั้งแขนแทงขวามาซ้ายไปครับ หมัดขวาครับ แล้วก็หมดยกสุดท้ายครับ ขอโทษขอโพยซึ่งกันและกันนะครับมันมีอารมณ์ติดค้างนิดหน่อยนะครับแต่ว่ารีบสลัดเร็วทิ้งเร็วมากครับ ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจผู้แพ้ครับได้อัดฉีดคนละ 10,000 บาทด้วยนะครับจากโปรโมเตอร์ณัฐเดชครับแพรวพราวเพชรยินดีอะคาเดมี่หรือว่ามวยเด็ด789ชนะคะแนนครับ รับทิปคนละ 10,000 บาทครับ